เรื่องเล่าอาถรรพ์ วันนี้เสนอตอน ผีเขมรบนเกาะกูด เรื่องนี้มันเกิดขึ้นในช่วงฤดูร้อนปีหนึ่ง เมื่อเหล่าบรรดาสจวต และแอร์รุ่นเดียวกับผมนัดรวมพลกัน เอาที่มีเวลาว่างตรงกัน ตอนนั้นประมาณสิบคน ไปเที่ยวที่เกาะกูด โดยพักที่บ้านกึ่งรีสอร์ทบนเกาะเล็กๆส่วนตัว ซึ่งห่างออกมาจากชายแดนของประเทศกัมพูชาไม่มากนัก ด้วยความที่อยากทำตัวแบบไฮโซติดดิน พวกเราจึงเดินทางจากกรุงเทพมหานครในตอนบ่ายด้วยรถยนต์โดยสารปรับอากาศของบริษัทขนส่ง จากสถานีเอกมัยมาลงที่จังหวัดตราด และต่อสองแถวไปที่ท่าเรือ เพื่อต่อเรือไปยังเกาะที่พักอีกที ซึ่งกว่าจะถึงที่หมายก็พบค่ำแล้ว ทุกคนก็เหน็ดเหนื่อยเป็นอย่างยิ่ง ขนาดที่เรียกได้ว่าแทบจะคลานขึ้นบ้านพักกันเลยทีเดียว หลังจากเติมพลังงานด้วยอาหารเย็นที่เจ้าของรีสอร์ทจะเตรียมเอาไว้จนอิ่มหมีพีมันแล้ว พวกเราจึงเดินออกสำรวจบ้านพักและบริเวณโดยรอบ มันมีลักษณะเหมือนบังกะโลชายหาดแบบโบราณทั่วไป คือยกพื้นสูงประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆ ตัวเรือนทำด้วยไม้มีหน้าต่างโดยรอบ ทำให้อากาศถ่ายเทได้เป็นอย่างดี ด้านหน้าเป็นท้องทะเลสีคราม เข้ากับสีฟ้าอ่อนของตัวบ้าน ส่วนด้านหลังอิงแอบกับเนินเขาลูกเล็กๆ ที่มีบรรดาพืชพันธุ์ต่างๆ ขึ้นเบียดเสียดกันอยู่เป็นจำนวนมาก เสียงสรรพสัตว์ต่างๆร้องเบาๆ ดังออกมาจากป่าละเมาะแห่งนั้น แต่เสียงหนึ่งที่ทำให้ผมต้องขนลุก ด้วยความกลัวปนขยะแขยงมากที่สุด ก็คือเสียงของตุ๊กแกที่ตายโยเยียตามผนังบ้านเต็มไปหมด ระหว่างทางพวกเราได้พบปะพูดคุยกับชาวบ้านที่มาทำงานที่รีสอร์ทแห่งนั้น ทุกคนต่างก็มีอัธยาศัยที่ดี ยกเว้นแต่สามพ่อแม่ลูกนั้นที่มองและซุบซิบนินทาด้วยท่าทีแปลกๆ ส่วนคืนนั้นพวกเราก็นั่งเฮฮาตากลมริมชายหาด จนกระทั่งเวลาลุล่วงเลยไปเกือบเที่ยงคืน จึงเดินกลับเข้าหาตัวบ้านเพื่อพักผ่อน ด้วยความที่สนิทกันมาก แต่ละคนจึงลากเอาที่นอนหมอนมุ้งมานอนรวมกันที่ห้องใหญ่ห้องเดียว ต่างพูดคุยหยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน และสักพักใหญ่ๆ เสียงจอกแจกจอแจ ก็ค่อยๆลดระดับลงกลายเป็นเสียงกระซิบ และเงียบไปในที่สุด แสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามาในห้องเห็นเป็นเงาสลัวๆจางๆและเสียงเกลียวคลื่น กระทบฝั่งเบาๆประกอบกับความเหนื่อยล้าจากการเดินทางมาทั้งวัน ทำให้ผมและเพื่อนๆผล็อยหลับไปอย่างง่ายดาย เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่ทราบได้ ผมต้องสะดุ้งตัวตื่น เมื่อได้ยินเสียงตุ๊กแกร้องระงมอยู่ภายนอก เสียงนั้นทำให้ต้องรีบดึงผ้าห่ม ขึ้นมาคลุมโปงแล้วเอามืออุดหูด้วยความกลัว แต่น่าแปลก ที่เหล่าบรรดาเพื่อนๆยังคงนอนหลับกันอย่าง สบายอารมณ์ ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น สักพัก เสียงตุ๊กแก ก็สงบลง แต่คราวนี้ กลับมีเสียงชายหญิงคู่หนึ่ง ดังขึ้นเบาๆ ผมพยายามฟัง ว่าเขากำลังพูดถึงเรื่องอะไรกันแต่ไม่สามารถเข้าใจได้แม้แต่คำเดียว เหมือนกับว่าเป็นภาษาเขมร ผมจึงค่อยๆพลิกตัวมองไปยังหน้าต่างบานหนึ่ง ซึ่งเป็นที่มาของเสียง ท่ามกลางความมืด มีเพียงแสงจันทร์สลัวสลัว ภาพลางๆที่เห็นเบื้องหน้าคือ ชายหญิงและเด็ก ที่ผมพบตอนเดินเล่น เมื่อช่วงหัวค่ำนั่นเอง การสนทนา สะดุดหยุดลงทันที เมื่อรู้ว่ามีคนกำลังแอบฟังอยู่ทั้งหมดหันกลับมามองที่ผม ด้วยสายตาที่เย็นชา อ๋อนึกว่าใครพวกชาวบ้านที่กำลังทำงานอยู่ที่นั่นเอง ผมคิดในใจพร้อมกับเอ่ยถามพวกเขาเบาๆด้วยเกรงว่าจะเป็นการรบกวนเพื่อนๆที่กำลังหลับอยู่ มีอะไรเหรอครับ มาทำอะไรกันดึกๆดื่นๆอย่างนี้ เสียงของผม ทำให้เพื่อนบางคน เริ่มขยับพลิกตัว เมื่อเหลียวไปมองเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม กำลังโงนเงนลุกขึ้นมานั่ง เพียงเสี้ยววินาที ที่ผมละสายตาจากพวกเขาเหล่านั้นมา พลันปรากฏภาพของเด็กผู้ชาย ตัวเล็กๆที่อยู่ข้างนอกเมื่อสักครู่ มายืนตรงหน้าประตูห้องนอน ถือไม้ท่อนใหญ่ท่อนหนึ่ง แกว่งเล่นในมือ ผมมึนงง กับภาพที่ปรากฏเบื้องหน้า และไม่เข้าใจว่า เด็กคนนั้นแอบปีนเข้ามาในห้องของพวกเราตั้งแต่เมื่อไหร่ และเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น แกเริ่มวิ่งไปรอบๆห้อง กระโดดข้ามเพื่อนบางคนที่ยังคงนอนขวางอยู่ และพางเอาไม้ที่ถือมาเคาะผนังดังก๊อกก๊อกพร้อมกับส่งเสียงกรีดร้อง มันดังโหยหวนมาก จนผม ต้องยกมือขึ้นปิดหู ถึงตอนนี้เพื่อนๆผม ก็ตื่นกันหมดแล้ว ทุกคนต่างลุกขึ้นมานั่ง และก็มองกัน ด้วยความงง ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมพยายามร้องห้าม แต่ไอเด็กนรกคนนั้นมันไม่ยอมหยุด ยังคงวิ่งพล่านและเคาะผนังไปรอบๆห้องต่อไป ผมจนปัญญา จึงหันไปหาสามีภรรยาคู่นั้น ที่ยังคงยืนอยู่ตามเดิม พี่ๆช่วยเอาลูกพี่ออกไปหน่อยสิครับซนจริงๆเลยพวกผมจะหลับจะนอนกันเนี่ยนอนไม่ได้เลย ผมกวักมือ เรียกสองคนนั้นแต่ก็น่าแปลก ที่พวกเขาดูไม่สนใจใยดี ว่าลูกตัวเอง กำลังรบกวนการพักผ่อนของพวกเราอยู่ เฮ้ยคุยกับใครที่ไหนอยู่หรอแอนดี้ แล้วนี่เสียงอะไรนะใครร้องใครเคาะฝาผนังเสียงลั่นไปหมดเลย เพื่อนคนหนึ่งเอ่ยถามขึ้น พร้อมกับหันไปมองรอบๆอย่างหวาดหวาด ราวกับว่า มันมองไม่เห็นใครเลย เอ้า ก็เรียกให้พ่อแม่ของไอ้เด็กเนี่ยมาเอาลูกเขาออกไปนะสิ วิ่งเล่นอยู่ได้ไม่หลับไม่นอน ผมตอบไปอย่างเหลืออด จากนั้น ก็ขยับตัวลุกขึ้น อาศัยแสงจันทร์ หาทางเดินไปที่แผงสวิตช์ไฟ แล้วก็กดปุ่มให้มันทำงาน แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ห้องนั้น ยังคงมืดมิดเหมือนเดิม ท่ามกลางความมึนงงของเพื่อนๆ ผมกดสวิตช์ซ้ำๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า แข่งกับเสียงกรีดร้อง และเสียงเคาะผนังของเด็กคนนั้น ความกดดัน ปะทุขึ้น จนผมไม่สามารถทนได้ ผมใช้นิ้วกระแทกย้ำไปที่สวิตช์ไฟหลายต่อหลายครั้ง พร้อมกับตะโกนไปยังเหลืออด ไอ้หนูหยุด หยุดวิ่งหยุดวิ่งเดี๋ยวนี้ เมื่อสิ้นเสียงของผม แสงจากดวงไฟหลายดวงบนเพดาน พลันสว่างขึ้น เสียงอึกทึก และภาพของเด็กน้อยคนนั้น กลับหายไปในพริบตา ห้องทั้งห้อง กลับเข้าสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง ผมมองไปรอบๆเห็นบรรดาเพื่อนๆนั่งรวมกลุ่มกันอยู่ด้วยความหวาดกลัว จากนั้น ผมรีบสาวเท้าเดินไปที่หน้าต่างตรงหัวนอน เพื่อมองหาทั้งสามคนนั้น แต่กลับไม่พบอะไรเลย เลยแข็งใจ มองฝ่าความมืดออกไป เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มกลุ่มหนึ่ง กำลังเดินไปที่ท่าเรือ พวกเขา หันมามองผมอีกครั้ง ด้วยแววตาเฉยชาเช่นเคย แล้วก็ค่อยๆเดินทางออกไป จนกระทั่ง ลับสายตาในที่สุด เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น ผมเดินลงไปดู บริเวณที่เห็นสามีภรรยา เดินลงไปเมื่อคืน ผมก็พบว่า มีศาลเพียงตาตั้งอยู่สองหลัง ทำไมนะ เมื่อวานพวกเราถึงไม่มีใครเห็นศาลนี้เลยสักคน สอบถามคนงานดู จึงทราบว่ามันถูกสร้างขึ้นให้กับสามีภรรยาและลูกชายที่นั่งเรืออพยพมาจากกัมพูชาเพื่อหนีสงครามเมื่อหลายปีที่แล้ว แต่โชคร้ายเรือมาล่มจมน้ำตายทั้งครอบครัว และศพถูกกระแสน้ำพัดมาเกยตรงบริเวณหาดทรายตรงหน้าบ้านหลังนี้ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่ผมและเพื่อนๆได้ประสบพบเจอเมื่อไปเที่ยวที่เกาะกูด เหตุการณ์นี้ทำให้ผมและเพื่อนๆหวาดกลัว และไม่กล้าไปเที่ยวที่ไหนอีกเลย ถ้าไปก็จะไปกันเป็นกลุ่มหรือหมู่คณะแบบนี้เช่นเคย หากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ ขอความกรุณาช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหลอนๆแบบนี้จากเรื่องเล่าอาถรรพ์